สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ งามไส้ ขายหน้าทั่วโลก ไทยติดอันดับโลกประชาธิปไตยถดถอย แม้เลือกตั้งก็ยังเป็นเผด็จการ งานวิจัยเผยสถานการณ์โลก เผด็จการพุ่ง การต่อต้านสะพรั่ง ประเทศไทย ประชาธิปไตยถดถอย ติดอันดับโลก แม้เลือกตั้งแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นเผด็จการรูปแบบหนึ่ง โดยงานวิจัยเรื่อง State of the World สองพันสิบเก้า Autocratization Surges Resistance Grows สถานะของโลก ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบระบอบเผด็จการพุ่ง พร้อมการต่อต้านที่เติบโต โดยงานวิจัยนี้ตีพิมพ์ในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นงานวิจัยของ เมอร์ส และคณะมหาวิทยาลัยโกเทนเบิร์ก ประเทศสวีเดน สำหรับงานวิจัยนี้ทำการวิเคราะห์เกี่ยวกับสถานะประชาธิปไตยบนโลกในปี สองพันสิบเก้า หรือ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยแสดงให้เห็นถึงคลื่นเผด็จการลูกที่สาม ที่กำลังเร่งความเร็วและความลึกขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ประเทศฮังการีได้กลายเป็นสมาชิกรัฐระบอบเผด็จการแห่งแรกของสหภาพยุโรป ทั้งนี้ในประเทศที่ประชาธิปไตยถดถอยมักมีการโจมตีจากภาครัฐต่อภาคประชาสังคม มีการคุกคามเสรีภาพในการแสดงออกและเสรีภาพสื่อ เสรีภาพทางวิชาการ รวมถึงการทุจริตคอร์รัปชัน ความไม่โปร่งใสของรัฐในการดำเนินกิจการต่างๆ ซึ่งกำลังแพร่และทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแนวโน้มสถานการณ์ประชาธิปไตยโลก แนวโน้มใหม่ที่น่าวิตกก็คือ ขณะนี้คุณภาพของการเลือกตั้งยังตกต่ำลงในหลายประเทศ อย่างไรก็ตามมีสัญญาณเชิงบวกเช่นกัน เนื่องจากพบว่ามีการประท้วงต่อต้านเผด็จการเพื่อประชาธิปไตยมากขึ้นสูงสุดตลอดกาลในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า หรือ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้คนออกไปเดินขบวนตามท้องถนนเพื่อประท้วงการพังทลายของระบอบประชาธิปไตยของประเทศ และต่อสู้กับระบอบเผด็จการที่เกิดขึ้นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาการประท้วงที่ประชาชนให้ความนิยมสูงในแต่ละประเทศ มีส่วนทำให้เกิดสภาพประชาธิปไตยอย่างมากถึง ยี่สิบสอง ประเทศเช่น อาร์เมเนีย ตูนิเซีย และเอกวาดอร์ ซึ่งเกิดขึ้นก่อนการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งนี้การตอบสนองต่อวิกฤตโรคระบาด รวมถึงการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉิน ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเร่งให้เกิดการปกครองแบบเผด็จการที่รวดเร็วและรุนแรงขึ้น มีการให้คำจำกัดความของการปกครองแบบเผด็จการว่าเป็นการลดลงของคุณลักษณะที่เป็นประชาธิปไตยที่อาจเริ่มต้นในประเทศที่มีระบอบประชาธิปไตย หรือการถดถอยประชาธิปไตยหรืออัตตาธิปไตย หรือการถดถอยอัตตาธิปไตย โดยพบว่าดัชนีเสรีประชาธิปไตยของ วีเดม ลดลงอย่างมากและมีนัยสำคัญ สำหรับตารางนี้แสดงรายการประเทศที่มีประชาธิปไตยที่ถดถอย สิบ อันดับแรก ตามระดับของการเปลี่ยนแปลงในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ฮังการีและตุรกีเป็นอันดับหนึ่งในแง่ของการเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้ยังพบว่าบราซิล อินเดีย โปแลนด์ และแซมเบีย อยู่ใน สิบ อันดับแรกของประเทศที่มีการปกครองแบบเผด็จการ ในตารางนี้ มี แปด ประเทศที่ยังคงเป็นประชาธิปไตย และ สาม ประเทศในตาราง เคยเป็นประชาธิปไตยแบบเสรีนิยม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แต่ตอนนี้ส่วนใหญ่กลายเป็นระบอบเผด็จการไปเสียแล้ว แม้หลังการเลือกตั้งของประเทศไทยมีขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา แต่จากการจัดอันดับของวีเดม ยังคงจัดให้ระบอบการเมืองไทย เป็นอัตตาธิปไตยแบบปิด หรือเป็นเผด็จการที่เลือกจากกลุ่มคน โดยประเทศไทยติดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศที่มีอัตราการถดถอยของประชาธิปไตยที่มากที่สุดในโลก โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้กล่าวระหว่างพบปะกับประชาชน โดยได้กล่าวช่วงหนึ่งว่า เราเกิดบนแผ่นดินไทย อย่าให้ใครทำลายรัฐบาล ข้าราชการทำเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน เราเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้ว ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยสักอัน นั่งนั่งกันอยู่ก็เลือกตั้งมาทั้งนั้น คนที่เลือกคือประชาชน ทุกอย่างเคยมีประวัติศาสตร์ ถ้าจะปรับแก้อะไรก็ต้องดูประวัติศาสตร์ จะได้ไม่เกิดขึ้นอีกแค่นั้นโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ต่างชาติตัดขาดไทยถูกใจจริงๆ สะใจที่สลิ่มความดันขึ้น เขาเห็นกันทั้งโลกว่าเป็นรัฐเผด็จการ แต่สลิ่มมองไม่เห็น กระโดดออกมาปกป้อง มันเป็นเรื่องจริงที่ต่างชาติไม่ยอมรับ และเหล่าเสนาสลิ่มก็ไม่ยอมรับ ทั้งโกงทั้งมี สองร้อยห้าสิบ สวถามหน่อย ไม่อายปากหรอที่กล้าพูดว่าตัวเองชนะเลือกตั้งมา คนทั่วโลกรู้แต่สวสองร้อยห้าสิบคนไม่รู้ ขอสาปแช่ง ยันชั่วลูกหลานมัน อย่าให้มีแผ่นดินกลบหน้า ชาติชั่ว การเลือกตั้งมันแค่บังหน้า ขนาดนับคะแนนยังไม่กล้านับตรงนั้นเลย ต้องเอาไปแอบนับเป็นเดือนๆ แถมสวก็เกณฑ์เข้ามาอีก พวกกันเองหมด แค่นี้ก็รู้แล้วว่าประเทศไทยไม่ใช่ประชาธิปไตยอีกแล้ว เลือกตั้งมีไว้แค่บังหน้า กลัวชาวโลกรู้เดี๋ยวภาพพจน์จะดูไม่ดี ตลกสิ้นดี แต่ที่ไหนได้ ชาวโลกเขารู้กันหมดแล้วว่าโกงยับยับ ก็ตามคอนเซปต์ของลุงไง ประชาธิปไตยสไตล์ลุง ถอยคนละก้าว ประชาธิปไตยนะไม่ใช่เต้นลีลาศ จะได้เดินหน้าสอง ถอยหลังสาม เดินหน้าสาม ถอยหลังหก ปากบอกประชาธิปไตย แต่หัวใจยังแอบคิดแต่เรื่องยึดอำนาจและจ้องแต่จะประกาศบังคับใช้กฎหมายพิเศษ เพื่อกดหัวประชาชน ความจริงในเรื่องเป็นเผด็จการที่พวกเราไม่ยอมรับ แต่เราโดนกดหัวให้ยอมรับ โดยการใช้กฎหมายคุกคามประชาชนของเจ้าหน้าที่รัฐ งานนี้สุดอึ้ง แชร์ความผิดบิ๊กตู่กว่า ห้าสิบ เรื่องที่คนไทยควรรู้ โดยเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวีระสมความคิด เลขาธิการเครือข่ายประชาชน ต่อต้านคอร์รัปชัน ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก โดยมีรายละเอียดดังนี้ แฮชแท็ก ลอกเขามา เพราะเห็นว่าตอบคำถามได้โดนใจ ประยุทธ์จันทร์โอชามีความผิดอะไรบ้าง อ่านเอาเองนะ มากมายจริงๆ ผิดที่เขียนรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจ ผิดที่หนุนทรราชออกกฎหมาย ผิดที่ล้มล้างระบอบประชาธิปไตย ผิดที่ทำลายระบบพรรคการเมืองไทย ผิดที่เหยียบหัวคนอื่นเพื่อยืนโดด ผิดที่โทษอดีตแต่ปัจจุบันไม่แก้ไข ผิดที่หลงตัวเองว่าเก่งเหนือใคร ผิดที่ใส่ร้ายคนเห็นต่างว่าเป็นฝั่งเลว ผิดที่ใช้อำนาจอย่างขาดคุณธรรม ผิดที่ฝืนนำเศรษฐกิจดิ่งลงเหว ผิดที่สรรหาแต่ที่ปรึกษาชั้นเลว ผิดที่ล้มเหลวในการปรองดอง ผิดที่เป็นผู้นำที่จุดเดือดต่ำขาดสติ ผิดที่เลือกรัฐมนตรีที่ไม่มีสมอง ผิดที่เอื้อประโยชน์แต่พวกพ้อง ผิดที่ยกย่องสวขายตัวไว้ทำพัน ผิดที่กระดุมติดเม็ดผิดตั้งแต่แรก ผิดที่แทรกแซงกระบวนการศาล ผิดที่ให้ร้ายโยกย้ายราชการ ผิดที่ปล่อยผ่านสสรุกป่าพัง ผิดที่ล้างผลาญงบประมาณป่นปี้ ผิดที่สร้างหนี้ให้ชาติสิ้นหวัง ผิดที่กอบโกยเงินภาษีจนเกลี้ยงคลัง ผิดที่ซื้อรถถังเพื่อเก็บในพิพิธภัณฑ์ ผิดที่สะสมอาวุธเพื่องาบส่วนต่าง ผิดที่ซุ่มสร้างกองทัพเพื่อรัฐประหาร ผิดที่เกณฑ์ทหารเพื่อเป็นทาสรับใช้ผู้การ ผิดที่ดึงดันซื้อเรือดำน้ำเพื่อประดับบารมี ผิดที่สร้างภาพเสมือนปกป้องสถาบัน ผิดที่กระสันตำแหน่งแบ่งหั่นอิ่มหมี ผิดที่โหยกระหายแย่งย้ายโยกเก้าอี้ ผิดที่เล่นปาหี่ให้คนดูเอือมระอา ผิดที่ดูถูกความคิดประชาชน ผิดที่ไม่สนข้อเรียกร้องนักศึกษา ผิดที่หยามหมิ่นนักเรียนว่าถูกจ้างมา ผิดที่เอาแต่ด่านักข่าวไปวันๆ ผิดตั้งแต่ต้นที่ปล้นอำนาจมา ผิดที่ใช้มาตรา สี่สิบสี่ มาบริหาร ผิดที่ร่างรัฐธรรมนูญเผด็จการ ผิดที่ไม่มีบรรทัดฐานความยุติธรรม ผิดที่ใช้อำนาจแต่ขาดความรับผิดชอบ ผิดที่ใช้อารมณ์ตอบแต่ไม่ตรงคำถาม ผิดที่คุกคามราษฎร ละเมิดสิทธิมากมาย ผิดที่แถไถเก่งอวดเบ่งไม่ยอมคน ผิดที่หน้าทนหวงตำแหน่งไม่ไปไหน ผิดที่ไม่มีสัจจะพูดเอาแต่ได้ ผิดที่โยนผิดร้ายให้คนรอบตัว ผิดที่ความจำสั้นแต่ฝันอยู่ยาว ผิดที่โง่เขลาแต่ยังชูหัว ผิดที่หลงอำนาจมาแถมยังลืมตัว ผิดที่คิดเรื่องชั่วแต่มั่วว่าชอบธรรม ผิดตั้งแต่ต้นจนวินาทีนี้ ผิดที่ยังรู้ดีแต่ยังโง่ถาม ผิดที่ไม่รู้ตัวหรือกลัวกรรมตาม ผิดที่ไม่น่าบื้อถาม ผมผิดอะไร โดยหลังจากที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น แล้วย้อนไปสมัยทักษิณสมัครสมชายยิ่งลักษณ์เขาผิดอะไร พวกคุณยัดข้อหาให้เขาทั้งนั้น แล้วคุณไอ้ตูบอยู่มาเจ็ดปีประเทศ มีอะไรดีขึ้นบ้าง ถามใจตัวเองดู อย่าเข้าข้างตัวเองนักเลย ส่วนผมขอเพิ่ม ผิดที่ถวายสัตย์ไม่ครบ ยังลอยหน้าลอยตา ผิดที่เอากฎหมายมาเล่นงานฝ่ายตรงข้าม อย่างไม่ยุติธรรม เพิ่มอีกข้อนะครับ มันและพวกสั่งการบังคับการใช้กฎหมายไม่เป็นธรรม ทำลายระบบนิติรัฐ ผิดที่ไม่มีศักดิ์ศรี ผิดที่ไม่มีความรับผิดชอบในสิ่งที่ทำพลาด ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด และไทยโพสต์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม